เราเปลี่ยนจากการเก็บแบงค์50วันละใบมาเป็นการออมหุ้นวันละ50บาท ผ่านไปปีหนึ่งพอร์ตของเราจะเป็นยังไง วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เรามาดูกันว่าผลประกอบการที่เราซื้อไปเมื่อวานเนี่ยจะเป็นยังไงที่เราซื้อไปจะเป็นตัว SPY เป็นดัชนี S&P 500 มาดูหุ้นปรับตัวขึ้นมา 0.64% นะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการซื้อเข้าไปอีก 50 บาท ก็ให้เรากดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ซื้อขาย เราก็กดซื้อ ตรงนี้นะครับผมให้เราระบุเป็นจำนวนเงินบาท เนื่องจากบัญชีที่ใช้สกุลเงินบาทปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ เราก็จะมาใช้บัญชีที่เป็นสกุลเงิน US ดอลลาร์50 บาทเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1.50 เราทำการซื้อเข้าไป กดสั่งคำสั่งซื้อครับผม แล้วก็ยืนยัน จากเราได้ทำการซื้อไปทั้งหมด 2 วันนะครับยอดรวมก็จะอยู่ที่ 100 บาท แต่ว่าเมื่อกี้ผมซื้อเป็นสกุลเงิน US ดอลลาร์เนาะมันก็เลยจะได้ไม่เต็มครับ จะอยู่ที่ 97 บาทพรุ่งนี้สกุลเงินบาทเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะมาเติมให้เป็น 150 นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะครับผมก็เราก็จะมาลงทุนวันละ 50 บาท เป็นระยะเวลา 1 ปี แล้วเรามาดูกันว่าผลตอบแทนของเราเนี่ยจะเป็นยังไง